บวชเพื่อก็คือบวชเพื่อให้รู้จักสำรวมกายวาจาใจเพื่อให้เกิดสมาธิและปัญญาแล้วก็จะได้แบบหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ต้องมาเกิดอีกต่อไปประมาณนั้น ส่วนให้บิดามารดาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลมีส่วนร่วมในการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องแล้วก็ช่วยสืบทอดพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งอะถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญแหละแต่ว่าไม่ใช่หลักไงไม่ใช่หลักที่สำคัญที่สุด หลักที่สำคัญที่สุดของมันก็คือข้อ3ก็คือทำให้เกิดสมาธิและปัญญาแล้วก็จะได้แบบพ้นทุกข์ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นแล้วข้อ16ก็เลยตอบ3โอเคนะคะ ข้อ17คราวนี้พ้นจากเรื่องศาสนามาเรื่องกฎหมายแล้วล่ะ ใช่แล้วคราวนี้พ้นมาเป็นเรื่องกฎหมายแล้วนะจ๊ะ ข้อ17ถามว่าการมีวินัยของพลเมืองดีสอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยประการใดมากที่สุด ข้อแรกคือหลักนิติธรรมข้อ2หลักการปกครองตนเองข้อ3หลักการมีส่วนร่วมของประชาชนแล้วก็ข้อ4หลักสิทธิและเสรีภาพของพลเมือง ข้อนี้ ขอให้ดูคำนี้นิดนึง วินัย พูดง่ายๆก็คือ ทำตามกฎใช่ปะ วินัยก็คือคนเราทำตามการทำตามกฎทำตามข้อบังคับ กฎหมายกฎของสังคมอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแหละ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ว การทำตามกฎหมายหรือกฎของสังคมหรือข้อบังคับอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มัน เป็นคำแปลใช่ป่ะมันตรงกับข้อไหนใน4ข้อนี้อึ๊บแหะ ข้อไหนมีคำว่ากฎหมายเป็นส่วนประกอบก็ไม่รู้ละ ดูอันนี้นะ หลักนิติธรรมใช่ปะ ก็เหมือนกับคณะนิติศาสตร์แล้วเนาะเรียนเรื่องกฎหมายอะไรแบบเนี้ย การทำตามกฎก็คือทำตามหลักนิติธรรมนั่นเอง มาดูก่อนว่าหลักนิติธรรมมีอะไรบ้าง นี่ค่ะหลักนิติธรรม อ่ะดูโจทย์ก่อนนะ โอเค หลักนิติธรรม หลักนิติธรรมมีสองแบบ มีหนึ่งคือนิติรัฐ กับสองนิติธรรม นิติรัฐก็คือเป็นการใช้กฎหมาย แบบทื่อๆอ่ะ กฎหมายว่าอย่างนี้ก็ใช้แบบนี้โดยที่แบบไม่ได้คำนึงถึงว่าจะชอบธรรมหรือว่าจะยุติธรรมต่อประชาชนหรือเปล่าแต่นิติธรรมเนี่ยคือใช้กฎหมายด้วยแล้วก็คำนึงถึง ความยุติธรรม แล้วก็ชอบธรรมด้วย ความยุติธรรมความชอบธรรมแล้วก็คนในสังคมยอมรับได้ อันนี้ ที่เรียนเขาจะเรียกกันว่าที่พี่เรียนนะ social acceptation หลักนิติธรรมก็คือเป็นการใช้กฎหมายที่คนในสังคมอะตกลงแล้วว่าจะใช้อันเนี้ยแล้วก็ยอมรับได้อะ ก็คือคำนึงถึงความยุติธรรมชอบธรรมแล้วคนในสังคมก็ยอมรับด้วย อ่าฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะสอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยตรงไหนรู้ปะตรงที่ คนในสังคมยอมรับ ก็คือคนส่วนใหญ่ในสังคมอะยอมรับจะปฏิบัติตามเนี้ยและประชาธิปไตยก็คือการ เห็นด้วยของคนส่วนมากโดยฟังสิทธิ์โดยฟังเสียงของคนส่วนน้อย เออ พอจะเห็นภาพลางๆป่ะ ว่าข้อนี้มันถามว่าการมีวินัยของพลเมืองดีกับหลักประชาธิปไตย หลักนิติธรรม ต้องมี social acceptation ก็คือสังคมยอมรับ คนในสังคมยอมรับ ว่าจะทำตามหลักนี้เพราะว่าคนในสังคมตกลงกันแล้วแล้วก็เห็นว่า เนี่ยยุติธรรมสุดๆแล้วชอบธรรมสุดๆแล้วก็เลยจะทำตามนี้ มันก็จะไปเชื่อมกับประชาธิปไตยเพราะว่า social acceptation ก็คือคนส่วนมากในสังคมยอมรับจะปฏิบัติตามประชาธิปไตยก็คือการ เห็นด้วยของคนส่วนใหญ่ โดยเคารพสิทธิ์ของคนส่วนน้อย เห็นปะมันจะเชื่อมกันเพราะฉะนั้นแล้วข้อ17ก็เลยตอบข้อ1โอเคปะ ก็คือ การมีวินัยของพลเมืองดีกับหลักประชาธิปไตยก็จะสอดคล้องกับหลักนิติธรรม นะคะ ข้อ17ก็เลยตอบ1โอเคปะคะ ส่วนข้อ2ข้อ3ข้อ4นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวินัยไง มันเกี่ยวกับเรื่องการมีส่วนร่วมในการปกครองประมาณนั้น โอเค นะ ข้อ17ตอบ1นะคะโอเคค่ะ ข้อ 18 ข้อ 18 ถามว่า ข้อใดเป็นการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นรูปธรรมในประเทศไทย ข้อ 1 การปราบปรามการก่อการร้าย ข้อ 2 การปราบปรามบ่อนการพนัน ข้อ 3 การปราบปรามยาเสพติดให้โทษ ข้อ 4 การปราบปรามการค้าประเวณี ซะงั้นน่ะน้อง มาดูก่อน ประโยคเด็ดของข้อนี้คือสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนคืออะไร สิทธิมนุษยชนก็คือ จะพูดถึงว่ามนุษย์ทุกคนอะ เท่ากัน เสมอภาคกันนะคะ ก็คือทุกคนเท่ากันเสมอภาคกัน แล้วก็มาดูในโจทย์วืด ว่า ข้อไหนจะเกี่ยวกับเรื่องทุกคนเท่ากันแล้วก็เสมอภาค ข้อไหนจะเป็น เรื่องที่เกี่ยวกับการที่ เกี่ยวกับคนแล้วก็เสมอภาคกันเท่าเทียมกันมากที่สุด ขอให้กระดึบกระดึบลงมาดูข้อ 4 ตรง การค้าประเวณีใช่ปะ การค้าประเวณีเนี่ย มันจะนำไปสู่การค้ามนุษย์ไง เป็นธุรกิจค้ามนุษย์ข้ามชาติว่าไปนั่น แล้วก็การค้ามนุษย์เนี่ยมันก็คือ จะเห็นว่าคน เป็นสิ่งของไงสามารถซื้อขายได้ ซึ่งมันละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างแรง ละเมิดสิทธิมนุษยชนใช่ปะ ละเมิดรัฐธรรมนูญด้วยนะจ๊ะ รัฐธรรมนูญมาตรา 200อ่ะฮะ เรื่องสิทธิมนุษยชนแหละ ก็คือการค้าประเวณีเนี่ยมันนำไปสู่การค้ามนุษย์ไง แล้วคือการค้ามนุษย์เนี่ยก็คือเห็นว่ามนุษย์เป็นสิ่งของใช่ป่ะ สามารถซื้อขายได้ ระหว่างคนคนหนึ่งกับคนอีกคนหนึ่ง ซึ่งสิทธิมนุษยชนเมื่อกี้ที่บอกคือ ทุกคนต้องเท่าเทียมกันไง เสมอภาคกัน คนมันไม่ใช่ของซื้อของขายของใครคนใดคนหนึ่ง ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การคุ้มครองสิทธิมนุษยชนก็คือการปราบปรามการค้าประเวณีนั่นเอง นะจ๊ะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยการปราบปรามการก่อการร้ายเนี่ย คนก็เท่ากันใช่ป่ะมันก็ เท่าเทียมกันอะมันก็ถือปืนยิงใส่กันอยู่ดีอะ หรือบ่อนการพนันเนี่ย ก็คือเลือกจะเล่นไม่ใช่หรออะไรเงี้ยคือคนก็ เลือกจะเล่นอะ ก็ไม่ได้แบบ ไม่เท่าเทียมกันแต่อย่างใดก็เท่ากันไงมีได้มีเสียเหมือนกันหรือว่าการปราบปรามยาเสพติดให้โทษนี่คือ คนก็เลือกจะเสพยาเสพติดไงยาเสพติดก็เป็นสิ่งของไม่ใช่คนใช่ป่ะเออแต่เนี่ยคือมันเลือกจะซื้อคนอะ คนก็ต้องเท่ากันถูกป่ะซื้อขายไม่ได้อะไรเงี้ย